ขำขี้แตกเพิ่นว่า ข้อยหายง่วงแล้วเด้อ พู้นแหล้ว เจอ เจอมันต้องมีแบบนี้เนาะ ว่างหั้นจึบ ว่างหั้นข้อยก็ถูกปืนยิงเข้าไปนำ เพิ่นคงหิวนมบ่ โอ้ จักเด้อครับ สิแม่นเลาลืมมาหั้นดอก บ่แม่นเลาลืมทางลงบ้านเลาบ่ มื้อนี้บ่หาแนวมากินอ้าง เอฟ ซี บ่ โอ้ กินไปแล้วครับตั้งแต่เริ่มไลฟ์เลย ความหวังของลุง อื้อ เลาก็สิหวังอยู่หั้นล่ะเบิ่งทรง บ่ซั้นเลาก็บ่นั่งกายมาสี่กิโลปานนั้นดอก นิทานกล่อม บ่มีดอกนิทานกล่อม ขำขันวันนี้จิตสมบูรณ์ แม่น อยากให้เธอไปเธอเธอไปคุยกับเขาก่อน เลาหิวแหม ก็สิแม่นล่ะ เลากระหาย อยากให้เธอไปจำ เธอไปจำกับเขาก่อน แล้วเด็กน้อยคืออ้ายเขตต์บ่ล่ะ บ่คะ บ่แหล้ว ถ้าแม่นผม ผมบ่ให้ ผมบ่ให้ดอก ลงจักโมงวันนี้คะ